Ferrari Purosangue ปี สองพันยี่สิบหก สีเทาคือการผสมผสานอันสมบูรณ์แบบระหว่างความหรูหราความแรง และนวัตกรรมสมัยใหม่ ในรูปแบบรถ SUV สุดพรีเมียมจากค่ายม้าลำพองที่ทุกคนใฝ่ฝันการเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Ferrari ได้ยกระดับแนวคิดของ SUV ให้เหนือชั้นยิ่งขึ้น โดยยังคงรักษาจิตวิญญาณแห่งความเป็นรถสปอร์ตอันโดดเด่นไว้ได้อย่างไร้ที่ติสีเทาเมทัลลิกที่สาดส่องแสงสะท้อนในทุกมุมมอง ช่วยขับเส้นสายอันโฉบเฉี่ยวของตัวรถให้ดูน่าหลงใหลยิ่งขึ้น ดีไซน์ภายนอกของ Purosangue ปี สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาให้มีความทันสมัย และเฉียบคมยิ่งกว่ารุ่นก่อนเส้นสายที่ไหลลื่น ตั้งแต่ด้านหน้าจรดท้ายรถบ่งบอกถึงความเร็วและความสง่างามในเวลาเดียวกันกระจังหน้าถูกออกแบบ ให้กลมกลืนกับตัวถังอย่างลงตัวเพิ่มความดุดันด้วยไฟหน้าแบบเลดทรงเรียว และล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่เน้นความสปอร์ตเต็มขั้นสีเทาเข้มแบบกริจิโอ ไทเทนิโอดูหรูหรา และทันสมัยให้ความรู้สึกที่แตกต่างจาก Ferrari สีแดงแบบดั้งเดิม แต่นั่นแหละคือความพิเศษของรุ่นนี้ความสง่างามในแบบที่ไม่ต้องเรียกร้องความสนใจ เครื่องยนต์ วี สิบสอง แบบนาขนาด หก ห้า ลิตรยังเป็นหัวใจสำคัญของ Ferrari ที่ไม่มีการลดทอนพลังแม้แต่น้อย ให้กำลังสูงสุดกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบห้า แรงม้า และสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียงประมาณ สามจุดสาม วินาทีเสียงเครื่องยนต์ยังคงไพเราะและหนักแน่นในแบบเฉพาะของ Ferrari แม้จะอยู่ในโครงสร้าง SUV ที่ใหญ่ขึ้นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล โดยเฉพาะบนเส้นทางภูเขาหรือถนนที่เปียกชื้น ภายในห้องโดยสารเต็มไปด้วยความหรูหรา และเทคโนโลยีล้ำสมัยหนังแท้เกรดพรีเมียมที่ห่อหุ้มทุกพื้นผิวจับคู่กับแผงหน้าปัดดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ และหน้าจอแสดงผลคู่สำหรับผู้ขับขี่ และผู้โดยสารด้านหน้าที่น่าสนใจคือ Ferrari พยายามออกแบบ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องนักบินของรถแข่งแต่ก็ไม่ละทิ้งความสะดวกสบายแบบรถครอบครัวที่มีที่นั่งครบทั้งสี่ที่ระบบกันสะเทือนแบบใหม่ที่ปรับอัตโนมัติ ในแต่ละสภาพถนนช่วยให้การเดินทางในทุกระยะทางเต็มไปด้วยความนุ่มนวล สิ่งที่ทำให้ Purosangue แตกต่างจาก SUV ทั่วไป คือความสามารถในการผสมผสาน สมรรถนะระดับซูเปอร์คาร์เข้ากับฟังก์ชันแบบรถอเนกประสงค์ได้อย่างกลมกลืนไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองการเดินทางไกล หรือแม้แต่การใช้งานแบบครอบครัวก็สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมด ในคันเดียวสีเทา ช่วยเสริมให้บุคลิกของรถดูสุขุมมีเสน่ห์ และหรูหราในระดับที่ยากจะมองข้าม Ferrari Purosangue ปี สองพันยี่สิบหก สีเทา ไม่ใช่แค่รถ SUV ที่เร็วที่สุด แต่คือผลงานศิลปะทางวิศวกรรม ที่ถูกรังสรรค์ขึ้นอย่างพิถีพิถัน เป็นการพิสูจน์ว่าความแรงและความหรูหราไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในรถสปอร์ตสองที่นั่งอีกต่อไป แต่สามารถเป็นจริงได้ในรถครอบครัวที่น่าขับทุกวันสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ ที่สามารถสะท้อนตัวตนของคุณได้อย่างชัดเจน และไม่ซ้ำใคร Purosangue สีเทาคือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม